คุณยายแว่น เก็บ น้องจอยจอยกอดกอดแม่ไก่ค่ะ จอ จอคือเมื่อแต่น้อค่ะจอโทรศัพท์ ภากรเลข ไป ข้างหลัง ค่ะแม่ไม่มีแต่ใจ เอาหนาออก ค่ะ คุณจิรายุ คนหล่อค่ะ จิรายุคนหล่อหล่อ สายชาติกับ ล้มตัว ยายแว่นสวัสดีค่ะแม่สุพิน แม่สุพิน คุณจะว่าอย่างน้อน้องเจียม อาจารย์อยู่ตั้งทึ่ง อาจารย์ คุณคุณ คุณท่าน เป็นไม่รุ่นเนาะ นี่อยากเป็นสร้างเสริมสวยเนาะน้องเจี๊ยบ แล้วก็แต่ง ที่นี่ข้าวเดียวไหม ดีค่ะคุณหนูเปลี่ยนกับคุณหลายๆน้องเจี๊ยบไปปึ๊บไปแป๊บเดียวตัวน้องเจี๊ยบมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว จิรายุ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องเจี๊ยบขอบคุณหลายๆสำหรับพวงมาลัย อะไรน้ำใจขอบคุณมากมาย หัวแมนกับขอตัวเด้อค่ะ ไม่ได้อ่านผิด นี่โจ ขอตัวก่อน อีกทุกคน จ้าจ้า ตามสบายจ้าเดินทางเลือก เลือกปลาเขา สีเป็น สีเป็นชั่วโมง กดจ้าคุณสุภลักษณ์ สุภลักษณ์บัณฑิตจ้า เจี๊ยบน่ารัก ใจสีชมพู สวยๆ ธนเดช ชาติมนตรี ยายแว่นสวัสดีค่ะแม่สุพิน แม่สุพิน สีแดงแดง แกง เมื่อย แห้งแดด หาพัดลมก่อนไม่ไหวแล้วร้อน คือเก่า ก็มืดคือเก่าค่ะมืดคือเก่า ได้แล้วค่ะ สุภากรเล็ก คือเป็นจังซี่ล่ะ มันคือหายจังซี่น้องน้องเจี๊ยบ แตงโมแตงโม หาพัดลมก่อนไม่ไหวแล้วร้อน เนี่ยเนี่ย สีแดง แดงจึงครึงเลย สีไฟรุ่นค่ะน้องเจี๊ยบ สวัสดีนะคะสุภากร นั่งตั้งหนอกบ่ นั่งตั้งหนอกกับแนวห้อง ม่านแกงอยู่เด้ ทั้งถือทั้งวาง สุภลักษณ์ เห็นบ่ ขอบคุณนะคะกด กดกอด กอดสุภากรเล็ก พี่ก่อน ชาร์จแบต หมุนหมุนเขากันนั่งบ่เป็น น้องนิสุดา พี่นี่เข้าห้องน้อง แม่จะเป็น สวัสดีค่ะคุณยายแว่น ตันยูสมหมาย ขอบคุณทุกๆคน ที่มาให้กำลังใจขอบคุณมากนะคะ สถานที่ก็ มีไม่มาก ลากรกำลังรับชมขอบคุณนะคะคุณเพ่ง วันนี้มาบุรีรัมย์จ้า น้องเจี๊ยบกอดกอดพี่กอดกอดพี่ยุ้ย คุณสายฝน คุณดวงดาวสิบดวง คุณน้อย คุณน้อยสุดสวยกำลังรับชมค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดวงใจทุกดวงนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะคุณสายฝน น้องซิวรัตดาโชติรุตสวัสดีค่ะน้องซิโอหลาย สิฮอดสามแล้วแม่น้องเจี๊ยบมันโดดลงไปอีก จิลายุ แสงแดดกระเหลี่ยม มาส่งกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ สีแจ่มมากเลย สวัสดีนะคะ จอยสวัสดีค่ะ ท่านพี่ ลูกมะนวลแม่ลำเพลินรายรับสทักทายครับ แม่ กินน้ำเย็นๆก่อนค่ะ ทำมาใน ได้ได้แล้วแม่ ออกไปใส่กับมืด ขอกอดแหน่เด้อ เฉย สวัสดีน้องยุ้ย จีรยุ เอาหาแนวมาสิเว้าตำป้าตำดงกัน